วันนี้ก็จะพาชมดอกไม้ ริมรั้วหน้าบ้าน <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปดำดินนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปดำดินอยู่บ้าน พอดีส่งงานส่งงาน ชมดอกไม้กันนะคะโอ้ยหัวเถิกหัวเถิก <laughs> คิ้วหนาทำคอนเทนต์ ไปรับชมกันเลยค่ะ เอาแบบขำๆฮาๆเนาะ มาแล้วก็มาชมกันเลยนะคะ นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรนะคะ แต่มันขึ้นที่รั้วหน้าบ้านของ พี่น้ำนี่ เยอะ สวยใกล้เสาไฟด้วย แล้วก็ออกดอกสวยด้วย พามาชม อันนี้เป็น ดอกเฟื่องฟ้า ต้นหนึ่งที่ได้หลายๆสี ไปดูไปรับชมมาแล้วก็เลยต้องติดต้อยห้อยตามมาด้วย เพราะว่าชอบ หลายหลากสีเป็นพุ่มเป็นกอช่วงนี้เฟื่องฟ้าก็กำลังออกดอกเยอะ เริ่มจะส่งนอก วันนี้ก็ได้มา3ต้น อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มตัดยอด ให้เป็นพุ่มเนาะ อันนี้ก็เป็นไม้เลื้อยเถาวัลย์ดอกสวยๆสีชมพู มารับชมไปด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นดอกชวนชมค่ะ ดอกชวนชมของพี่น้ำ สวยสวย เจ้าของก็สู้บ่ได้ และอยู่ไม่กี่กระถางมาแบ่งปันเพื่อนๆไป อันนี้อยู่ติดถนนใหญ่ก็จะมีรถวิ่งผ่านนะคะ กระดอกชวนชม อันนี้เป็นต้นถุงเงินถุงทองค่ะ ออกแรกๆใบคล้ายๆจะออกสีทองๆเหลืองๆเขาเรียกต้นถุงเงินถุงทอง อันนี้เป็นถุงค่ะนะคะนี่ ถ้าถุงใหญ่ๆจะมีเงินเก็บเยอะนะคะ ถ้าถุงฉีกขาดก็จะ <laughs> บอกค่อยมีกระตัง อันนั้นเป็นต้นพรรษาค่ะ ต้นพรรษา ต้นพรรษาจะออกดอกแค่ฤดู พรรษาเท่านั้นพรรษาเข้าพรรษาก็จะยุบไปเหมือนต้นกระเจียวนี่ดอกกระเจียว ข้างในต้นนั้นเป็นต้นกระเจียว แล้วก็ยุบไปแล้ว อันนั้นเป็นพรหมพิมาน พรหมพิมานเดี๋ยวจะพาไปดูบอนสีนิดนึงกำลังสะ นี่มาเจอแล้วค่ะบอนสีพี่น้ำกำลังสะสมเมื่อก่อนมีเยอะมาก อันนี้เรียกสอพิญญา อันนี้เพิ่งได้มา กำลังสะสมเลยค่ะเมื่อก่อนเยอะมากก็เลยดูหลานก็เลยปล่อยให้ยุบไปเยอะมากเลย ดูความสวยหน่อย ชอบใครชอบอันนี้เป็นความชอบของคนเนาะ อันนี้เป็นบอนฮกหลงบอนโบราณ แล้วก็วาสนาเก้าชั้นนี่วาสนาเก้าชั้นใครเห็นเคยเจอบ้างสวยมากเลย แล้วก็เสน่ห์จันทร์ขาว อันนี้จะมีกลิ่นหอมมากเลย ถ้าไปถูกใบก็ ขาดนิดนึงก็จะหอมมาก เป็นโซนบอนสีกำลังสะสมค่ะกำลังสะสม อันนี้เป็นชายชนแผง ชายชนแผง ของแท้อยู่จ้าชายชนสีแดงแป๊ดเป็นลูกกับพรหมพิมาน ก็เป็นไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ปลูกแล้ว แผ่ใบเหมือนฝ่ามือเลยค่ะ เป็นเหมือนฝ่ามือ พี่น้ำปลูกขึ้นมาก ปลูกขึ้นดีมากเลยค่ะ เป็น ไม้พันธุ์นี้ ข้างหลังจะเป็นโป๊ยเซียน อันนี้มันแน่นกระถางจะเป็นเหมือนหวีกล้วยเลยข้างใน สวยมาก ออกลูกเยอะบางคนปลูกไม่ค่อยแผ่ไม่ค่อยขยายพันธุ์นะจะต้นแค่ๆเล็กๆพี่น้ำก็ได้มาต้นเล็กๆขนาดนี้ บูชามาจากพี่ค่ะแล้วก็เอามา ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์ต้นโตมากเลย อันนี้ก็เริ่มแตกขยายพันธุ์ แล้วก็เป็นริมรั้วหน้าบ้านขอบคุณทุกแรงใจนะคะสำหรับวันนี้ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ